ทีนี้เรามาเข้าเรื่องแล้วนะครับที่พูดไปนั้นทั้งหมดนี่คือเป็นการเกริ่นนำเท่านั้นเอง เข้าเรื่องก็คือว่า ภาวะน้ำเข้าเข้ากระแสเลือดเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันสำคัญยังไง ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า amniotic fluid embolism นะครับ สาเหตุที่ มี น้ำคร่ำเข้าไปสู่กระแสเลือดเนี่ย คำว่าเข้ากระแสเลือดเนี่ยผมหมายความว่า น้ำคร่ำเนี่ยไหลเข้าไปในหลอดเลือดเข้าไปในผนังมดลูกของแม่เข้าไปในหลอดเลือดของแม่เลยนะครับเข้าไปในตัวแม่แล้วก็ไปในหลอดเลือดใหญ่ของแม่แล้วไปที่ปอดไปที่อวัยวะต่างๆเลยนะครับอย่างเรียกว่าภาวะน้ำคร่ำเข้ากระแสเลือดถ้าจะพูดคือเข้ากระแสเลือดของแม่เลยนะครับ มันเกิดได้ยังไง เกิดจากการที่ว่า ปกติแล้วเนี่ย ถุงน้ำคร่ำเนี่ย ที่มันมีน้ำคร่ำอยู่เนี่ยกับหลอดเลือดของแม่ที่มาเลี้ยงมดลูกที่มีเยอะแยะที่ผมให้ดูเนี่ยมันจะไม่ได้ติดต่อและเชื่อมถึงกันนะครับมันจะมีมันจะมีบริเวณที่แยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเผอิญเนี่ยนะครับมันมีทางที่ทำให้น้ำคร่ำมันรั่วเข้าไปในหลอดเลือดได้เนี่ย มันเข้าไปได้ยังไงหลอดเลือดที่มันเข้าไปในหลอดเลือดที่ว่ารั่วรั่วยังไง มันอาจจะมีตำแหน่งเปราะบางนะครับคือตำแหน่งที่รกเกาะ บางทีตรงที่รกเกาะเวลารกมันมันมีการฉีกขาดออกมาเนี่ยเกิดเส้นเลือดที่มาเลี้ยงรกที่อยู่ที่ผนังของของมดลูกของแม่เนี่ย พอมีการฉีกขาดน้ำคร่ำถุงน้ำคร่ำแตกปุ๊บมันไหลเข้าไปเข้าในหลอดเลือดแม่ได้จากตรงนี้นะครับหรือตรงบริเวณปากมดลูกหรือบางคนเคยผ่าตัดมีแผลผ่าตัดที่มดลูกแล้วเนี่ยตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตำแหน่งเปราะบางที่ที่ทำให้เวลามีการฉีกขาดของถุงน้ำคร่ำจากถุงน้ำคร่ำมันแตกหรือมันรั่วก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเข้าไปในหลอดเลือดแม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ หลอดเลือดอันไหนที่มันจะฉีกขาด ที่เราดูเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะนี้พบว่าหลอดเลือดที่ฉีกขาดง่ายๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับในในในเลือดของแม่ ถ้าไปดูให้ดีๆคนเราทุกคนเนี่ยหลอดเลือดไม่ได้มีรูปร่างเหมือนกันแต่ละคน เคยสังเกตไหมครับคนที่เป็นเส้นเลือดขอดหลอดเลือดขอดที่ว่าเนี่ยบางคนก็คดเคี้ยวมากบางคนก็คดเคี้ยวน้อยอะไรเงี้ยบางคนก็หลอดเลือดก็ดูหนาๆบางๆไม่เท่ากันเล็กมั่งใหญ่บ้างหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงมดลูกก็เช่นเดียวกันนะครับมันบางคนก็มีลักษณะเปราะมีบางมีโป่งมีคดมีงอซึ่งพร้อมที่จะพร้อมที่มันจะเวลาเลือด เวลาเลือดมันไหลเข้าไปเนี่ยมันอาจจะดันจนโป่งแล้วแตกได้ง่าย ทีนี้ตอนที่จะคลอดเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับพอตอนจะคลอดมดลูกมันต้องบีบตัว พอมดลูกมันบีบตัวบางคนมันบีบแรงมากนะครับบีบปุ๊บพอบีบปุ๊บหลอดเลือดที่มันไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วมันโป่งมันบางอย่างเงี้ยมันแตกได้เลยพอแตกแล้วถุงน้ำคร่ำก็แตกปุ๊บ น้ำคร่ำก็เข้าไปในกระแสเลือดได้ทันที ทีนี้ถ้าเกิดคนที่หลอดเลือดปกติก็มีนะไปดูแล้วเนี่ยก็ไม่คดไม่งอไม่อะไรแล้วทำไมมันยังเกิดโรคนี้ได้เรามักจะเจอในกลุ่มที่โอ้โหเวลาแม่เจ็บท้องทีเนี่ยมดลูกมันแข็งปังเลยนะบีบแรงมากบางทีบีบแรงเนี่ยบีบบีบบีบรัวเลยก็มีนะครับพวกนี้ก็จะทำให้เส้นเลือดที่มันอาจจะดูปกติเนี่ยก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะก็จะแตกได้พอแตกได้ปุ๊บ ไอ้น้ำคร่ำที่มันอยู่ในถุงน้ำคร่ำที่มันแตกออกมาเนี่ย น้ำก็จะทะลักเข้าไปในหลอดเลือดที่มันมีการหลอดเลือดที่มีการฉีกขาดได้เหมือนกัน ผลที่เกิดขึ้นที่น้ำคร่ำเข้ากระแสเลือดมันจะเกิดอะไรขึ้น น้ำคร่ำเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับมันมีองค์ประกอบมากมายหลายอย่างนะครับมีทั้งสารเคมีมีทั้งขนมีทั้งผมมีทั้งไขไขตัวเด็กเป็นไขมันมีทั้งปัสสาวะของเด็กมีทั้ง สาร ของเสียต่างๆสารพวกนี้ปกติมันเข้าหลอดเลือดไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าไปแล้วมันคือสารพิษ ผมจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆเอาง่ายๆเลยนะครับ คุณเอาน้ำตาลทรายใส่น้ำเนี่ยแล้วคุณไปฉีดเข้าหลอดเลือด ฉีดไม่ได้นะครับเป็นสารพิษนะครับเอาปัสสาวะเนี่ยไปฉีดเข้าหลอดเลือดคนเนี่ยถึงตายได้เลยนะครับเพราะมันเป็นสารพิษเช่นเดียวกันครับ ไอสารประกอบในน้ำคร่ำทั้งหลายเนี่ยไม่ควรจะเข้าไปในหลอดเลือดหรือกระแสเลือดของแม่โดยเด็ดขาด แต่เมื่อมันมีอุบัติเหตุเกิดการฉีกขาดของหลอดเลือดแล้วก็มีมีมีสารจากไอ้น้ำคร่ำเนี่ยเข้าไปในหลอดเลือดมันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างรุนแรงหลายประการเลยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือพอมันเข้าเนี่ยมันใช้เวลาเป็นวินาทีนะครับที่จะไหลวืดเข้าไปในหลอดเลือดแม่แล้วไปที่ปอด นะครับไอ้ไหลเลือดไปที่ปอดแล้วก็ไปที่หัวใจอย่างรวดเร็ว ไอ้ส่วนประกอบที่มีผมมีขนที่มันเป็นน้ำคร่ำที่เข้าไปในหลอดเลือดเนี่ย พอมันไปที่ปอดมันจะไปอุดไปอุดที่ปอดนะครับทำให้ปอดเนี่ยทำงานไม่ได้เลือดไปไหลเวียนไม่ได้เลยนะครับเพราะมันอุดปอดทำงานไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ปอดทำงานไม่ได้หายใจไม่ได้ออกซิเจนรับไม่ได้ไข้ตายเลย เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้ตายแบบเฉียบพลันเลยนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเส้นเลือดมันแตกแบบเฉียบพลันเบ่งคลอดพอเบ่งแรงมดลูกบีบตัวแรงโป๊ะน้ำคร่ำเข้ากระแสเลือดไปที่ปอดอุดตายเลยอย่างนี้ที่ทำให้แม้แต่หมอยังงงอยู่เลยนะครับเอ๊ะทำไมมันถึงขั้นอย่างนี้ ที่สำคัญอันหนึ่งบางคนเนี่ยมันเข้าไปอาจจะไม่มากนะแล้วมันจะไปอุดตันทันทีเนี่ย ไอสารที่มันอยู่ในน้ำคร่ำเนี่ยมันก็สารพิษทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกขนผมอะไรก็แล้วแต่และสารเคมีต่างๆพวกนี้ก็จะกระตุ้นทำให้เกิดปฏิกิริยาของร่างกายเหมือนเกิดพวกแพ้ยาแพ้อาหารนะครับทำให้เกิดการช็อกเสียชีวิตได้เลยเหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คือพอปอดทำงานไม่ได้หัวใจทำงานไม่ได้ ระบบการทำงานของหลอดเลือดก็จะเสียเลยนะระบบการแข็งตัวของหลอดของเลือดนะที่อยู่ในหลอดเลือดก็จะมีการแข็งตัวที่ผิดปกติอุดทำให้หลอดเลือดที่ไปปอดเนี่ยทำงานไม่ได้เช่นกัน เกิดภาวะที่เรียกว่ามีเม็ดเลือดเล็กๆอ่ะที่มันที่มันที่มันแข็งตัวเนี่ยเล็กกระจายอุดเต็มหลอดเลือดทั่วร่างกายเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ปอดและหัวใจ แล้วก็ ร่างกายพยายามจะหาสารเคมีมา มาลบกับไอ้เม็ดเลือดที่มันแข็งตัวจากการผิดปกติที่กระตุ้นโดยน้ำคร่ำเนี่ย แต่ว่าพอเอาสารเคมีที่เอามาใช้เนี่ยนะครับเพื่อจะให้เลือดมันไม่แข็งตัวเหมือนเรามียาที่ทำละลายริ่มเลือดอย่างนั้นนะพอมันใช้มากๆเข้าไปก็ทำให้เลือดออกมากก็เสียชีวิตอีกได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมสรุปให้ดูรูปอีกทีนะครับเมื่อมีน้ำคร่ำเข้ากระแสเลือดนะครับรูปนี้สีรูปที่ก้อนไอ้วงกลมๆทางด้านขวาบนเนี่ยนะครับจะเห็นไอ้เส้นผมไขมงไขมันอะไรพวกนี้ ที่ไปอุดอยู่ที่ปอดแล้วก็ทำให้ปอดทำงานไม่ได้ ด้านล่างนี้ก็จะเห็นรูปนะครับว่าจะมีรูปของ ว่ามีผมมีขนมีสารเคมีสารพัดไขมงไขมันเอ่อของตัวเด็กเนี่ยเข้าไปที่ปอดทำให้ปอดมันคอลแลปทำงานทำให้ปอดมันเรียกว่าล้มเหลวทำงานไม่ได้ หรือว่าไปกระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้ระบบภูมิแพ้ทำให้เกิดไอ้ปฏิกิริยาของร่างกายทำให้เกิดการช็อกทำให้หลอดเลือด แข็งตัวไอ้เม็ดเลือดไอ้หลอดเลือดทำให้มีเลือดก้อนเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดกระจัดกระจายไปทั่วร่างกายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตอย่างรวดเร็วและเฉียบพลัน อ่ะทีนี้ ตอนที่มันเกิดเนี่ย ที่เล่ามาทั้งหมดนี่คือกลไกการเกิด และอาการอาการแสดงของไข้จะออกมาอย่างในรูปแบบไหน อันที่หนึ่งเลยนะครับ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์และกำลังจะคลอดหรือบางคนไม่คลอดก็แล้วแต่นะ จะเกิดอยู่ๆก็เจ็บแน่นหน้าอกขึ้นมาเฉียบพลันหอบหายใจไม่ออกลักษณะการหายใจไม่ออกเนี่ยคนไข้จะบอกว่าเหมือนกับจมน้ำอ่ะแล้วบางคนก็จะไอเหงื่อจะออกแล้วจะอาเจียน นี่คืออาการที่คนไข้มีนะครับส่วนอาการแสดงคือตัวคนไข้จะเขียวก็คือจากการขาดออกซิเจนความดันจะตกทันทีหัวใจจะหยุดเต้นช็อกแล้วก็หมดสติ อาการทั้งหมดนี้ผมอยากจะเน้นนะครับทั้งอาการอาการแสดงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีทันใด เราจะดูแลรักษาแม่ได้อย่างไรไหม เราก็ต้องทำการปั๊มหัวใจผายปอดให้ยานะครับหรือเอาเครื่องช่วยหายใจมาเชื่องเอ่อเรียกว่าเครื่องเอ็กโม เป็นพวก เมื่อปอดไม่ทำงานหัวใจไม่ทำงานก็เอาเครื่องมือมาช่วย นะครับมีเครื่องให้ออกซิเจนมีการให้ยาแก้ปัญหาเลือดแข็งตัวอันนี้คือการรักษาถ้าทำได้และทำทันนะครับแต่ส่วนมาก ไม่ค่อยทันนะครับ แล้วเด็กอ่ะ เด็กก็ ถ้าเกิดแม่เกิดการปุ๊บ เอาเอาขอคลอดเดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ยนะ เช่นผ่าตัดคลอดมีคนทำนะครับ คือไม่ต้องดมยาสลบไม่ต้องทำอะไรพอแม่มีการเริ่มมีอาการเริ่มตัวตัวเขียวหายใจออกนั่นจะกรีดหน้าท้องเลยแล้วก็ผ่าเด็กออก อย่างเงี้ยสมัยผมที่เป็นหมอใหม่ๆเนี่ยผมเคยช่วยอาจารย์ทำนะครับเด็กรอดชีวิตนะครับแต่ว่าแม่ตาย ก็คือพวกเนี้ย มันจะช่วยได้ก็คือต้องวินิจฉัยได้เร็วจริงๆนะครับซึ่งถ้าอยู่ในโรงพยาบาลที่เครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อมหรือว่าหมอยังมีประสบการณ์เกี่ยวกับการรักษาพวกนี้น้อยเนี่ยส่วนมากเด็กจะไม่รอดนะครับจะเสียชีวิต เพราะฉะนั้น พยากรณ์โรคและผลการรักษาก็อย่างที่ผมบอกนะครับแม่ส่วนมากเสียชีวิต ส่วนมากนะครับเสียชีวิตมีเพียงส่วนน้อยที่อาจจะรอดชีวิต ถ้าวินิจฉัยได้เร็ว และอยู่ในสถานการณ์ที่มีมีคนและเครื่องมือพร้อมในการที่จะช่วยเหลือ หลายโรงพยาบาลเนี่ยนะครับผมไปดูที่ต่างประเทศเนี่ย หลายโรงพยาบาลเนี่ยพยายามจะทำเตียงคลอด กับเตียงรอคลอดคือรอคลอดเนี่ยก็คือคนไข้อาจจะนอนรอไปก่อนรอปากมดลูกเปิดรอจนกระทั่งเด็กเคลื่อนต่ำลงมาจะคลอด ถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเปลี่ยนเป็นเตียงผ่าตัดได้ทันทีแล้วมีเครื่องมือผ่าตัดเลยโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมีไม่ค่อยมากเพราะว่าการการลงทุนเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือนี่มันแพงมาก แล้วก็บุคลากรที่จะให้มาเตรียมพร้อมอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ค่อยจะได้ ต้องถือว่าถ้าจะมีรอดก็ต้องเป็นการโชคดีที่เผอิญเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่พอ ส่วนตัวทารกเนี่ยส่วนมากก็เช่นเดียวนะส่วนมากถ้าแม่เสียชีวิตส่วนมากเด็กก็จะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วเพราะว่าพอแม่หัวใจแม่ไม่ทำงานปอดไม่ทำงานสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงลูกไม่มีลูกก็จะตายแล้ว ถ้าจะรอดก็อย่างที่ผมพูดนะครับก็คือต้องวินิจฉัยได้ปุ๊บปั๊บแล้วก็อาจจะทำให้รอดได้โดยการผ่าตัดออกมา แต่ว่า ถึงเด็กรอดออกมาเนี่ย ส่วนมากอีกเช่นเดียวกันก็มักจะมีปัญหาถ้าไม่ตายนะก็จะมีปัญหาทุพพลภาพอีกหลายอย่างที่ตามมาจากการขาดออกซิเจนแต่ส่วนมากจะตายมากกว่าที่จะรอด วินิจฉัยแน่ชัดเนี่ย ว่ามันใช่จริงหรือเปล่าเนี่ยจะต้องทำยังไง วิธีการทำที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ต้องทำการเรียกว่าผ่าศพชันสูตรนะครับ แล้วเอาเนื้อปอดออกมาดู เราจะเห็นนะอย่างในรูปนี้นะครับจะเห็นเป็นเส้นผมนะครับ จะเห็นเป็นเส้นผมแล้วก็มีไขเด็กเนี่ยอยู่ในกลุ่ม ของเซลล์ที่ล้อมรอบอย่างนี้ก็ชัดเจนเพราะเส้นผมมนุษย์มันไปอยู่ในปอดไม่ได้อยู่แล้วถ้ามันไปอยู่อย่างนี้ได้ก็แสดงว่ามันต้องมาจากในน้ำคร่ำที่มันไหลเข้าไป อันนี้ก็จะวินิจฉัยได้แน่ชัดก็จะได้ไม่ต้องเถียงกันเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดกรณีที่ทำคลอดแล้วก็มีการเสียชีวิตอย่างฉับพลันเลยเนี่ย วิธีที่จะดีที่สุดป้องกันการฟ้องร้องหรือตกลงกันได้ง่ายได้ชัดเจนขึ้นไม่ต้องมานั่งเถียงว่าหมอทำดีไม่ดีหรือว่าหมอก็แก้ตัวว่าคนไข้อย่างนั้นอย่างนี้ว่าไม่ดูแลไม่ดีทำให้มีปัญหาอะไร อันเนี้ยตอบเลยครับถ้ามันมีอยู่ในในก็คือเป็นโรคนี้ น้ำคร่ำเข้ากระแสเลือดแล้วก็ไปที่ปอดแน่นอน พบบ่อยไหม ฟังแค่นี้ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ท้องเนี่ยกังวลใจแน่นอน ข้อดีที่อยากจะบอกก็คือมันเจอไม่มากครับ ในต่างประเทศเนี่ยมันหลายประเทศมากเนี่ย เท่าที่รวบรวมได้นะเจอตั้งแต่หนึ่งต่อแปดพันนะ แปดพันแม่ที่คลอดเนี่ยเจอสักคนหนึ่งจนถึงหนึ่งแปดหมื่นแม่เจอคนหนึ่งซึ่งมันก็แล้วแต่ประเทศที่การดูแลด้วยแล้วแต่ลักษณะของมนุษย์เผ่าพันธุ์ด้วยหรือเปล่าลักษณะเส้นเลือดแต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่หลากหลายมาก ผมทำที่ศิริราชเนี่ยนะผมเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จริงๆก็เก็บไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับประมาณสิบปีเนี่ย ในช่วงนั้นมีการคลอด แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า คนนะแม่คลอดมีตายจากโรคนี้คนเดียว นั่นก็คือเราก็เจอน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกคุณแม่ว่าอย่าถึงกับต้องตกใจมากเกินไปนะครับเพราะว่า มัน ถ้าจะเปรียบไปผมก็คิดเหมือนอุบัติเหตุอะที่เราไม่อยากให้จะเกิดอะแต่มันก็เกิดได้ สรุปก็คือโรคนี้เจอน้อยกว่าตอนตายจากงานสงกรานต์นะครับ สงกรานต์เจอเยอะกว่า ป้องกันได้ไหมครับ พอพูดถึงนี้ป้องกันได้ไหม คำตอบเอาชัดๆเลยนะครับไม่ได้ เพราะว่าไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่มันเป็นอุบัติเหตุนะครับว่าเราไม่เคยมันมีทางรู้เลยเส้นเลือดเขาจะเปราะจะบางจะคดมดลูกเขาจะบีบแรงไม่แรงมันต้องเจอกันหน้างานจริงๆเพราะฉะนั้นมันยังประเมินความผิดปกติของหลอดเลือดไม่ได้ในอนาคตอาจจะได้ก็ได้ไม่แน่ไม่แน่นะครับอาจจะมีการตั้งครรภ์อาจจะมีการฉีดสีดูเลือดมันคดไหมอะไรยังไงซึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่า มันยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องเลยว่าถ้าเกิดสารฉีดสารทึบแสงไปจะเป็นอันตรายต่อทารกหรือเปล่าแล้วจะไปดูยังไงเพราะหลอดเลือดที่มดลูกมีมากมายมหาศาลจะฉีดแค่ไหนถึงจะเห็น การผ่าตัดช่วยไหม จะป้องกันโรคนี้ได้ไหม การผ่าตัดเนี่ย ถ้าเราจะผ่าตัดเพื่อไม่ให้เป็นโรคนี้ใช่ไหมก็คือท้องแล้วไม่ต้องให้เจ็บท้องไม่ต้องรอมดลูกบีบตัวไม่ต้องรอหลอดเลือดคดอะไรเนี่ยเออ ถ้าเผอิญนะน่าสนใจมากนะผมผมอ่านจากงานวิจัยหลายอันเนี่ย ถ้าเผอิญว่าคนไข้เขามีหลอดเลือดที่ค่อนข้างจะ เอ่อไม่ค่อยดีอยู่แล้วคือบางคดหรืองอตัวอะไรเงี้ย มันมดลูกมันไม่ได้บีบตัวเยอะแต่เราไปกรีดโดนมันปุ๊บมันอาจจะทะลักเข้าไปเป็น ไปกระตุ้นทำให้เกิดภาวะนี้ขึ้นมาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อการช่วยเนี่ยถ้าเราต้องเอาผู้หญิงมาผ่าทุกคนเพื่อป้องกันโรคนี้แปดหมื่นคนผ่าเพื่อป้องกันได้คนเดียวเนี่ยผมคิดว่าไม่คุ้มนะขณะเดียวกันผ่าดีไม่ดีอาจจะทำให้เกิดเป็นภาวะนี้จากการเอามีดไปกรีดตรงหลอดเลือดที่มีปัญหาทำให้มันมีการฉีกขาดเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นตัวป้องกันไม่มีใครยอมรับนะครับมันยังอาจจะทำให้เกิดโรคนี้ได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าภาวะนี้ก็เป็นภาวะที่ต้องสรุปณวันนี้ว่ายังป้องกันไม่ได้ ยังประเมินและวินิจฉัยล่วงหน้าไม่ได้ ภาวะน้ำคร่ำเข้ากระแสเลือดเนี่ย มันเป็นมหันตภัยครับ ไม่มีใครอยากให้เกิด แล้วมันก็ป้องกันไม่ได้เสียด้วย จริงๆผมคิดว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย ที่เราควรจะใส่ใจเนี่ยนะครับอย่างเช่นอุบัติเหตุเวลามีเทศกาลต่างๆเนี่ยคนเสียชีวิตกันเป็นร้อยเป็นพันเลยเนี่ยป้องกันได้นะครับ แต่ของเราเนี่ยถ้าจะป้องกันได้จริงๆก็คือก็ต้องไม่ท้องนะครับมันถึงจะไม่มันถึงจะไม่เกิดภาวะนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อธิบาย เรียกว่าเป็นคำแนะนำที่ใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าชีวิตเราก็ต้องการที่จะมีลูกมีครอบครัว สุดท้ายนี้ ผมก็หวังว่าความรู้ที่ได้รับในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ ที่จะสร้างความเข้าใจ ให้ทั้งกับตัวคุณหมอผู้ให้การดูแลรักษาและตัวคุณแม่และตัวครอบครัวของคุณแม่ที่มารับการดูแลรักษาในการทำคลอดนะครับเพื่อจะได้ลดความขัดแย้งและลดความทุกข์เพราะว่าการที่เกิดภาวะนี้มันก็เป็นทุกข์มากอยู่แล้วสำหรับทุกคนทุกฝ่าย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผมก็อยากจะ ขอ แนะนำอีกนิดนะครับว่ารายการ หมอชวนรู้เนี่ย ยังมีอีกหลายมากมายหลายเรื่องนะครับซึ่งท่านสามารถติดตามได้ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ